จดเปียกขนมก็ได้
ขนมมักอันนี้
มักอยู่บ่นี่
ขอบใจเด้อ
เปิดกล้องแล้วบ่ มักบ่แบบนี้ ทงยางจนเปียกฝนตก พี่น้อง มักบ่แบบนี้ บ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
จับบ่ บอกพวกนี้ฝนกระตกพี่น้องไอ้กั้งกระจ้องอยู่สิแล้วยันฝนพระ กินเลยบ่ ได้ยังกินข้าวไหม
บ่มีแนวกิน
เอาบ่ทันได้กินบ่
โดย
โอ้ เจ้ามักกินหยังกูหมู่
ปิ้งไก่ใหญ่
ปิ้งไก่ใหญ่ โอ้ <laughs> กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับคือเดิมกับสาวบุญมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย หามามื้อนี้พี่น้องกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝน สาวบุญก็มากับสองสามคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขี่รถเพิ่นมานำเพิ่นคือเก่า มานำทางสาวลำพรเพิ่น แล้วก็มีสาวนวล มื้อนี้บ่าวสีเพิ่นบ่ได้มานำพี่น้อง ตอนไปแล้วไปนำกันไปทางหมู่บ้านสายบุญ แต่ว่าบ่าวสีก็กลับเมือทางบ้านคือเก่า เพราะว่าเพิ่นมีเวียกอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามทางน้องไอเดียคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนั้นเฮาก็มา มื้อนี้ก็มาอีกคือเก่าพี่น้อง น้องไอเดียนี่เว้าเก่งก็น่าฮักพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบพ่อเฒ่าหรือว่าอิหยังนะ เพิ่นเลี้ยงมาดี เพิ่นสอนมาดี น้องก็เลยเว้าดีเว้าม่วนพี่น้องเอ้ย ฮู้จักนอบน้อม แล้วก็ฮู้จักเว้านำผู้หลักผู้ใหญ่ สาวบุญเห็นแล้วเด็กน้อยก็ภูมิใจพี่น้องเอ้ย ทางน้องไอเดียนี่น่าฮัก เว้าก็เก่ง โอเค พ่อแม่พี่น้อง สาวบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปโอ้ไปลมกับทางน้องไอเดียเพิ่น เห็นแต่ว่าบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน โอเค พ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดทางเฮือนน้องไอเดีย เฮือนน้องไอเดียเพิ่น พี่น้อง เฮือนของน้องไอเดียขึ้นนอนบ่ได้ มีแต่ปลวกเพิ่นน่ะ ทางพ่อเฒ่าเพิ่นว่าพี่น้อง มีแต่ปลวก ปลวกกินเฮือนเพิ่น โอ้ย มื้อนั้นเว้าว่าสิซื้ออันปุ๋ยขี้ดานมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย สาวบุญมาทางนี้ก็เลยลืม เลยบ่ได้ซื้อซ้ำ พ่อแม่พี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยเด้อ มื้อนั้นได้เว้ากับพ่อเฒ่าว่าสิซื้อปุ๋ยขี้ดานมาให้ สาวบุญขี้หลงขี้ลืมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเมือบัดนี้เฮาสิซื้อแต่ตลาดเซโนเลย สาวบุญสิหลงๆ ลืมๆ เพราะว่าเฮาก็ใช้ความคิดหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย เฮา มื้อนี้สาวบุญสิซื้อมาให้เพิ่นอีหลี ก็เลยลืมว่าสิซื้อปุ๋ยขี้ดานมาใส่ต้นเสาเฮือนให้ทางน้องไอเดีย เพราะว่าอยู่ทางตีนเสานี่สิมีแต่ปลวก ปวกกินแล้วว่ะเว้ามื้อนั้นว่าสิซื้อปุ๋ยอีดานมาให้เด้อพ่อเด้อ มาก็เลยลืมพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือที่ว่าเฮือนลูกสาวเพิ่นของพ่อน้องไอเดียแม่น้องไอเดียที่เพิ่นตั้งไว้นั่นแหละพี่น้องตั้งไว้แล้วก็บ่ได้มาเฮ็ด มื้อนี้ก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทางเฮือนเพิ่น ก็บ่เป็นตาอยู่ดอกปวกกินเพิ่นว่า หลายแนวคัก โอ้ยฝนก็ตกลงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องถึงฝนสิตกเราก็ยังพากันสู้กันซนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นเวียกเรา สมมุติก็มันเป็นเวียกของเราเราก็เลยต้องเฮ็ดพี่น้องถ้าเราบ่เฮ็ดก็บ่ได้ เราก็ต้องเฮ็ดเพราะว่ามันเป็นเวียกเป็นงานของเราเองเราก็ต้องตอนนี้ก็ฝนตกลงมาพี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมาแล้ว เฮ็ดจั่งใดเด้สิถ่ายคลิปแล้วบ่เด้บัดนี้ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยมันก็ไปตามสถานการณ์พ่อแม่พี่น้องเอ้า ให้อีหล่าตากฝนบ่ลูก เอาสบายดีลูก โอ้ยโดยเอ้าค้ำขาหน่อยลูก ได้บ่น่ะว่ายันรถเปียกบ่ลูก พออีหล่าได้แล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาแม่บุญเสียนั่นให้ เดี๋ยวสิจับให้เบิ่ง เอาออกมาก่อนเจ้าน่ะ ออกมา รถเพิ่นยันรถเพิ่นเปียก ฟ้าดังบาดนี่เฮ็ดจังใดบาดนี่ โอ้อะ
ฟ้าดังฟ้าฮ้อง
สบายดีงามๆใหม่ด้วยล่ะ บาทงามๆจักบาทดูโดยอะพ่อเฒ่า
สบายดี
โดย ฝนตกมามื้อนี้
ฝนตก
มากับฟ้ากับฝนพี่น้องเอ้ย
ฝนตกดีมากเลย
ปะ มันรู้ละแมวนี่นี่นี่เป็นบ่ ป้าเพิ่นสิมัดผมบ่มัดเป็นบ่ เฮ็ดเป็นอยู่บ่ เอามัดดีๆงามๆ เอาออกก่อนแต่ว่ากิบน่ะจัง เอากิบออกแล้วจังหวี เฮ็ดเป็นบ่
เป็น
ถ้าบ่เป็นได้สิเฮ็ดให้หาลองเบิ่งดูบัดนี้เอาข้างนี้ออกก่อนลูก โอเค
มัด
เอาเจ้าฮ้อนบ่เจ้าจังเปิดพัดลมนี่
บ่
ปิดฝนตกอยู่ประหยัดไฟ <laughs> โหดีผม เฮ็ดเป็นอยู่บ่ โอ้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  ใส่แนวมัดเด้ค่ะ
ยังมัดมา
เอาบ่แม่บุญสิมัดให้บ่
มัด
ฮะ
มัด
เปียบ่ให้แม่บุญเปียให้บ่
มัดจิกนี่
มาแล้วมัดรถ
มัดจุกบ่โอ้ ให้หาสะนวนมาจับกล้องให้ก่อนสิมัดผมให้น้องเพิ่น
มัดเองก็ได้
หืม
มัดรถมัดรถมัดรถ
อย่าให้แม่บุญเฮ็ดให้บ่ อ่ะให้สาวนวลจับกล้องให้แน่สิมัดผมให้น้องเพิ่นก่อนเพิ่นอยากมัดเพิ่นนะเอาว่าคันจ้อง อ่ะยังยันอายมันถือ เดี๋ยวสิอันนั่นให้น้องเพิ่นก่อนบ่เด้อขออนุญาตเด้อพ่อเฒ่า โอ้เบิ่งมัดอันนี้ให้น้องเพิ่นก่อน เฮ็ดแบบใดอีล่ะ มัดได้มัดเป็นจุกบ่โอ้ บ่อยากเปียบ่ ฝนก็ตกเนาะ โอ้เบิ่ง บ่ได้มีเห่าว่ะ ใส่หวีเด้ มาเป็นจุกพุ่นนะ ฮะผมมอนแท้นี่ เฮาว่าสิซื้อปุ๋ยดานมาให้เจ้าเฮาลืมเลยบ่เฒ่าเฮามาเมื่อ <laughs> โอ้ยมื้อใหม่เด้อ
ไม่โดยโดย โดยโดย
ตะกี้ว่าสิบ่ได้มาพี่เฮาว่ามาฮอดเฮาว่าโอ้ยลืมมาให้พ่อเฒ่าอีกแล้วเฮาว่า มัดจุกให้ เพิ่นมักมัดผมจุกที่บ่อีล่ะ
โหมัก
จ้าฝนตกแห้งแท้บัดนี้ พี่น้องเอ้ย สิได้ยินเสียงอยู่บ่เด้บัดนี้เนาะ เจ็บบ่
บ่
เจ็บบ่บ่เจ็บ มากับฟ้ากับฝนเลยพี่น้อง เฮาบ่ได้มีแล้วได้นี่
นี่ พระเรื่อง
ฝนหัวบ่เจ้า
หัวแล้วนี่
โอ้ฝนก็หัวได้สะนวน ตั้งดีๆได้คันจ้องฮะ <laughs> มัดเป็นจุกแล้วก็พับขึ้นบ่แล้วเฮ็ดสิเลยเนาะ
ทำให้ซี ปล่อยซีเลย
ปล่อยสิเลยเห็นบ่มันจะงาม
โดย
มีบ่กิบเป็นอันเป็นรูปการ์ตูนนะ
บ่มี
บ่มี มาบัดหน้าเด้อ
โดย
เด้อไปจ้ะ <laughs> มัดผมให้เด้อ โอ้ ตายตายบัดนี้ ฝนตกพี่น้อง
ใกล้ถนน
ฝนตกฝนตก
อ๋อย่าน ผมทาง อัน พูดว่า
พี่น้องเลย เดี๋ยวซ้ำนี่สักก่อนพี่น้องฝนเศร้าต้องมาต่อกัน โอ้ยฝนตกฝนตก เดี๋ยวเบรกก่อนก็ได้ฝนตกสาวนวลพักก่อนพี่น้องเลยฝนตกตอนนี้ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องบ้านน้องไอเดีย โอ้ ฝนตกคักตกแน่ ตก พี่น้อง มาบ้านน้องไอเดียมื้อนี้แบบฝนตก นะ ว้าจังพ่ออัพโหลดบ่ได้เป็นหยังวะ ดิน ตอนนี้อยู่บ้านน้องไอเดียพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งแห้ง ถ่ายคลิป ก็ไปตามสถานการณ์พ่อแม่พี่น้องก็สิลำบากจักหน่อยก็บ่เป็นหยังใจก็ยังสู้คือเก่าพี่น้องเอ้ยถึงฝนสิตกแดดสิออกก็ไปอยู่จั่งซั้นบ่ได้พักบ่ได้เซาพี่น้อง เพราะว่าเฮามาจากบ้านแล้วมันก็ตกก่อน ก็ ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำก็ฝนตกนำเพิ่น เพิ่นละ ไปหลายหม้องหลายบ่อนโอ้ เดินทาง แม่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่บ่เคยฮู้เคยเห็น สมว่าเอาฝนมานำคันฮู้สิปะไว้นาพุ่นดอกฝนก็ได้มานำแบบนี้นี่ ปะไว้นาก็สิพอหว่านกล้าเนาะสะนวนเนาะ เนาะสะบูไอ้สาวลำพร สมมันก็เอาไว้นาก็ดีฝนก็ได้ไปถือมานำพี่มันลดมาเปียกอยู่พี่ คันปะไว้นาก็สิได้หว่านกล้าบัดนี้เนาะ
ตามมานำเลย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกเว้าใหญ่
เย็นเด้ฝนก็เลยมานำ
<laughs> เว้าหยอกเว้าใหญ่ว่ามื้อนี้มากับฝนมาอีหลีกั้งคันจ้องถ่ายนี่ ป้า
ตั้งฉากคนนี้ลุย
มื้อนี้ทั้งสร้างเพิ่นก็ได้กู ทั้งพร โอ้เบิ่งก่อนพี่น้องน้ำฝนตกกั้งคันจ้องเด้นี่ยันโทรศัพท์ยันไม้เปียก ว้าเด้อ พี่น้องบรรยากาศทางน้องไอ้บ้านน้องไอเดียมื้อนี้ โอ้ยซุ่มเย็น เฮาก็กั้งคันจ้องถ่าย โอ้พี่น้อง บ่เคยฮู้เคยเห็นเด้ กระตกกระตกคักตกแน่ บ่เป็นหยังพี่น้องกั้งคันจ้องอยู่ฝนบ่ได้ถือดอกไม้ก็ได้ จังใดก็พี่แหละสิมาลบฝนอีกซะก่อน ไป
เราว่า พอแล้วบริการการของ
มาแม่บุญใส่ให้
เรา
เออ จดเปียกขนมก็ได้
จ้า ขนมมักอัน
มักกี่บ่นี่
ขอบใจเด้อ
เออเปิดกล้องแล้วบ่
ขนมมากเลย
มักบ่แบบนี้ทงยางจนเปียกฝนตก พี่น้อง
อ้า
มักบ่แบบนี้บ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
จับบ่
เอามาไปคุย
โอ้บอกพวกนี้ฝนกระตกพี่น้องไอ้กั้งคันจ้องอยู่สิแล้วยันฝนพระ กินเลยบ่ ได้ยังกินข้าวไหม
บ่มีแนวกิน
เอาบ่ทันได้กินบ่
โดย
โอ้เจ้ามักกินหยังกูหมู่
ปิ้งไก่ใหญ่
ปิ้งไก่ใหญ่โอ้ <laughs> มามื้อหน้าเด้อปิ้งไก่ใหญ่ไซโนวะโอ้เบิ่งขึ้นนั่งเล่นน้ำเพิ่นก่อนซะ เอาคันจ้องไว้ซะเด้บัดนี้สาวนวล
พักไปทางนั้นก็ได้ทางดำก็
ว่า ถือบ่ถืออายฝนบ่
บ่เป็นหยัง
ฮะพี่เด้อเจ้าเด้อฮะ
ทางสาว
เอออะเดี๋ยวสิขึ้นเล่นน้ำน้องเพิ่นก่อน ตีนก็สิเปื้อนจักหน่อยขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
โดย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 
ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องมานั่งเล่นน้ำทั้งน้องเพิ่นก่อน อ๋อนั่งแบบได้อันนี้
เออ
นั่งตะหมอบบ่ แบบนี้บ่ แบบนี้เพิ่นเอิ้นนั่งหยัง หึ
จะมอบ
นั่งตะหมอบโอ้ ผมน่ะมอนมอนได้สาวนวลดุซะ ซะเองบ่
ซาดูบ่ล่ะ
เนอะ
สาวนวลยับไปทางพุ่นก็ได้เอออยู่สินั่นก็ได้เยอะ แซ่บบ่
แล้ว
คือบ่ป้อนพ่อเฒ่านี่ซะ พ่อเฒ่ากินเป็นอยู่บ่ขนมกินเป็นแต่เด็กน้อยบ่
อ๋อเป็นคือการ
<laughs>
แล้วบอก
ครับ
แซ่บบ่
เอ้า
บ่ กรอบดีนะว่า
เสกมันได้จักหน่อย
กรอบดีกรอบดีหมวกสร้างคนนั้น
เพราะว่าคนหัว
เปียกเบิด
คนหัวเอ้าอีหล่ะกินมันเบิดอันนี้ แล้วก็ไปใส่ถุงขยะ เพื่อนคนก็ได้ จังไดมันแห้งก็จังนั่นใหม่อ๋ออันล้างแผลจ้าบ่นี่
นัว
หือไผล้างให้
นางเอ๋ย
ล้างเองแสบบ่
โดน
จวดรถบ่เวลาล้างเป็นฟองบ่
มันมีแสบนี่ตัวนี้เป็นฟองอันนี้บริเวณ
ตัวได้แสบ อ๋อ นี่เด้กิบน้อยเจ้านี่ เบิ่งจะมาหนีบให้นี่ เอา นี่กิบกระตุ้นน้อย
คลิปดี
ใช่บ่ เด็กน้อยผู้หญิงก็บ่คือกับเด็กน้อยผู้ชายเนาะสะนวน
เออ
แม่น
จะล้างแผลล้างมือหนึงจักเทื่อ
มื้อละสองสามเทื่อสี่เทื่อ
จนเพลนก็ล่างจนเช้าก็ล่าง
นะ
ตอนแรกเด้
จนแรงก็ล่าง
ล้างดู
เบิ่งค่ะเบิ่งดูใกล้สิเซาแล้วบ่ บ่เห็นหุ่งเด้ มันยังติดอันนี้ โอ้อย่าไปแกะมันเด้อเกล็ดมันนี่น่ะ
โดย
นี่เกะนั่นนั่นเช้าแกะออก
ว่ามาว่าสิซื้ออันปุ๋ยดานมาให้เราใส่เสาปวกลืมสาวนวล
อืมใส่เสาเฮือนนี่บ่
ตั้งขี้ลืมข่อยนะแม่น
เลย
ว่าสิซื้อมาให้เราอยู่ ข่อย ตั้งใจอยู่ว่าแต่ว่าลืมคนขี้ลืม
พวกอะไรรอเลย
ปวกเด้ปวกมันมาคันเฮาเทนั่นลงเลยแบบเฮาเทลงเลยเฮาถอกน้ำลงบัดนี้
พวกเอง แม่น แม่น
มันบ่พลาดมาบัดนี้บ่พลาดสะนวนจื้อซอยข่อยอันนี้เด้อ
เออ
ปุ๋ยนี่ด่านเนาะ
ปุ๋ยดานเด้แบบเพิ่นห้องพื้นเวลาใส่ป
กันปวกกันหมด
แม่น
วกใส่หยังเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
ใส่เลยแม่มันปวกมันหยังมันสิบ่ขึ้น
ปวกบ่ขึ้น ปวกบ่มาใกล้
แม่น ปวกบ่มาใกล้ ลืมคักลืมแน่หยังวะ มื้อนี้สิบ่พลาดแล้วบัดนี้ น้ำก็ท่วมฝนก็ตกพี่น้องโอ้
แม่น
ย
จนลำบาก
ลำบากจักหน่อยก็อดได้อดเอานี่แหละมันเป็นงานของเฮา
โดยจนลำบากผู้ฮัก
<laughs> ไปเรื่อยๆบ่ให้ทางอันน้องไอเดียว่าบัดใหญ่สิเป็นคือเบาเตียงว่ะ บ่ย้านบ่ตากฝนมาแบบนี้
บ่ย้าน
บ่ย้านบ่ไปบ่ลองไปนำลองเบิ่งบ่ อ้าว <laughs> ลองเบิ่ง
ผู้
เห็นบ่นี่เพิ่นไปฝนเพิ่นก็ตกฝนตกก็แข่งน้ำแกงก็ลอยแล้วเพิ่นว่าอยากไปซอยคนเพิ่นว่าเห็นบ่บ่เตียงเพิ่นเก่งเพิ่นไปเรื่อยๆเด้ ห้องน้ำก็สิแล้วเด้
โดย
จังไดก็ใช้งานได้แล้วไผสิลองก่อน
น้องไอเดีย
<laughs> ให้น้องไอเดียว่าลองก่อน
โดย
บ่แม่นบ่บ่เตียง
โดย
ให้บ่เตียงลองก่อนบ่
บ่เตียงแล้ว
โดย
แล้วเป็นผู้เฮ็ด <laughs>
โดย
อืม
เอาหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ก็บ่เตียงแล้วเหรอก่อน
ให้บ่เตียงลองแล้วค่ะมัน ใช้งานบ่ดีก็ให้ช่างเฮ็ดใหม่บ่ล้างบ่ลง
แม่น
<laughs> ก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เว้าหยอกเว้าใยกันไปพี่น้องเอ้ย มันบ่หยาบบ่นางกรอบอยู่บ่
หนัก
หยาบบ่ขนมมันยังคือหยาบมันคือบ่กรอบ
บ่หนักปานใด
แล้วแกะแล้วกินเบิดโลดบ่ให้อาเมียนได้คันอาเมียนแล้วก็มันสิเหนียว
ขนมอันนี้นะเนาะ
ขนมยังคือกันคันว่าเฮาแกะแล้วเฮากินบ่เบิดแล้วมันสิเหนียว
แม่ เออมันก็จะเหนียวได้ขนม
แม่น ป้าเซาแล้วฝนบัดนี้
เอาแล้วทำอยู่
เซาแล้วบัดนี้ค่ำมาอีกใครอยู่ตกฟ้าบ่ดังมันบ่ลมแบบนี้ก็บ่ย้านปานใด
แม่น ใครแน่
คันถึกทั้งฟ้าดังทั้งลมนี่ก็เอาแล้วบัดนี้บ่จักบ่อนอยู่เนาะล่ะ
บ่มีบ่
โดย
จักสิไปอยู่ไส จักสิไปนั่งอยู่สิใด
ย้านฟ้าดังนะเขาแม่นน้อย
แม่นย้านเด้เฮา เบิ่งได้แล้วบ่โทรทัศน์
เบิ่งได้
เบิ่งได้แล้วบัดนี้ฝนตกอย่าไปเบิ่งเด้อฟ้าเกี้ยวได้
โดย
ย้านแต่ประตู
เพราะว่ามันตั้งไว้นอกนี่บ่
โดย
เบิ่งได้แล้วบัดนี้ติ
ปลอดภัยสะดวกแล้ว
มีแต่กลางเว้นกับ ผ้าตุ้มไว้อย่ามันฝนฟ้าใส่เนาะ
โดย
เด็กน้อยกับขนมนี่มักขนาด
แพ้ยาแล้วเพิ่น
กินแล้วก็ดูดนมใส่น้ำนี่
บ่
เอาให้มันเบิดได้น่ะ
บ่มักนม
จะได้ใหญ่ไวๆบ่มักนม
เอ้า <laughs>
แบบลูกข่อย
อ
ไม่ได้
ื ม
มักกินนมยังคะ บ่มักกินนม
มักกินนมส้ม
โอ
นมเป้รี้ยวเลย
นมเปรี้ยวมาบัดหน้าเด้อซะเด้อ เพิ่นย้านหุ่นบ่ดีกินอันนี้เพิ่นย้านอ้วนเด้มันเป็นหวานนมเปรี้ยวแล้วมันสิหุ่นดีเห็นบ่ย้านอ้วนบ่อยากอ้วนเด้อเจ้าอยากอ้วนเด้ออยากแบบใด
อยากอ้วน
อยากอ้วน <laughs> มันอยากอ้วนได้กินนมหวาน
ขนมนี่หวานโลกขนมเลย
กินได้หลายกินนมได้หลายอยากอ้วนๆอวบๆเดี๋ยวว่าบ่มักนมเพราะกินนมส้มได้หุ่นดีเด้
โดย โดย
บ่ใหญ่เป็นสาวโอ้ยจะหุ่นดีเด้เพิ่นน่ะข้อยว่าเบิ่งสภาพนี่ข้อยว่าบ่อวบดอก <laughs> เหี่ยวๆแบบนี้
บ่อ้วน
แม่เพิ่นอ้วนบ่ซะ
แม่เพิ่นอ้วนนะ
อืม
พ่อเพิ่นได้เมียพ่อ
พ่อบ่อ้วนพ่อค่ะ
พ่อสูงจ่อย
แม่น่ะอ้วนอวบๆโอ้
แม่อ้วน โอ้ตะกี้บ่ละแม่60 70พู้นแหล้วแม่ น้ำหนัก
60 70คัน60น่ะบ่อ้วนปานใดพอดีอวบๆคัน 70แล้วมันอยากอ้วนนะบัดนี้
เนาะ อ้วนนะ
70แล้วอยากอ้วนๆ
ตอนอวบแห้ง
แม่นพ่อน่ะเพิ่นพ่อสูง
พอสูง
อันนี้ยันสิสูงแน่พ่อบ่
พอเมตร70ปลาย
โอ้พ่อแม่70ปลาย
ความสูง170ปลาย
แม่น
อืม
บ่พ่อเพิ่นเป็นคนไทยน่ะจังหวัดใดก็
จังหวัดมุกดาหาร
มุกดาหารใกล้ๆนี่บ่โอ้ อีหล่าบัดนี้ใหญ่มาก็ไปตามหาพ่อแล้วบัดนี้จื้ออยู่บ่หน้าพ่อ
จื้อ
<laughs> จื้อบ่จื้อรูปเพิ่นบ่
โดย
ไผดอกซุมื้อนี่บ่คือแต่กี้ พ่อลูกพ้อกันง่ายอยู่ จั่งใดเลาก็มายาม ยามใดเลาคิดฮอดลูกเลาก็มา นี่ขี้วัดนะสะนวน
อืม
อยู่ตีนก็มี
อยู่ตีนก็มีเอ้า
หญิงวันจับแก้ม
อยู่อาคารก็มี
มันจับ มีหลายบ่
โดย
จับแก้มตรงกลางเลย
อยู่หัวนี่ก็มี
เอ้า มีหลายหม้องแท้ คือบ่มีอยู่นี่ <laughs> อยู่ข้างนี่
มีบ่
บ่มีมีแต่อยู่พี่ เว้าเก่งเนาะ
<laughs>
เป็นตาฮัก จื้ออยู่บ่นี่จื้ออยู่บ่
หมาบุญ
จื้อใด จื้อบ่ฮอดอันนี้นี่ความจำนี่สุดยอด
จำไว้
น้องไอเดียความจำดี
จำนี่
ความจำดีเก่งขนาด คันเรียนหนังสือก็สิเป็นไว จักหน่อยก็เข้าป.2 ป.3บ่ได้ขึ้นฮอดป.4แล้วข้ามเต้นข้ามไปเลยเป็นแล้วเด้
ลูกคนไทยชาติไทยมันอยากสมองอยากดีเลย ความจำเขาอยากดี
ความจำดี แม่นอยู่ได้น้องนี่เนาะความจำนี่เว้าก็เก่งแบบกับน้องสายไหม น้องสายไหมก็เว้าเก่ง
ต้องใช่ไหมนะ
<laughs> แม่นรู้จักบ่น้องสายไหม
บ่รู้จัก
บ่รู้จัก อืม อืม
ได้ยินแต่ชื่อชื่อน้องสายไหมยังบ่เห็น
บ่ น้องสายไหมอยู่บ้านดงกระพุงน้องสายไหม
โดย
ก็สิประมาณนี้เนาะประมาณเดียวกันนี่บ่
ประมาณเดียวและน้องไอเดีย
แม่น
แม่น
บ่เตียงบ่
5-6 ปี
มา7 ปีแล้วถ่ายแข้ว
7 ปี ถ่ายแขว
ถ่ายแข้วคือกันเด้นี่
7ปีแม่น
ผมเพิ่นนี่เฮาบ่ได้มีได้นี่
น้องไอเดียก็เจ็บจริง
บ่มีเฮา บ่ได้มีเฮาได้ผมเพิ่นเกี้ยงไก่ซอยว่ามี FC ว่าไปฆ่าเฮาให้น้องแซน้องอันไอเดียเด้อฆ่าได้บ่ได้มีหอนเฮา
มันหมดเลยเด้
นางหัวน้องขาวไอ้ซอยอยู่
ตอนนั้นมีแท้ต
นั่นน่ะ
อนนี้ขาหมด
โอ้ยจักว่าค่ำแล้วบ่จักเบิ่ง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  เดี๋ยวหาผ้ามาเช็ดได้ล่ะเด้อนะ
โดย
โดย
ฝนหัวเบิ่งแน่เป็นวัน เอากระซ่ามาโตงไว้นี่ฝนหัวฝนแห้ง
หลังคาเนาะ
มานั่งเล่นน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยฝนตกลบฝน
รำคาญ รำคาญแม่นวลมากจนรำคาญฝนตกเปียกเนาะ
เบิ่งมา
เปียกเบิด
<laughs> เอ
อด้เอาแม่นวลเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
ย บ้า
โดยโดย
เพิ่นก็กินแซ่บหลาย
โดย
เด็กน้อยกับขนมนี่มักคือหยังนี่
โดย
พี่น้องเอ้ย มีแต่อันนี้แล้วยามฝนตกเจ้าเอาถุงยางมาห่อยันฝนพระใส่เด้
โดย อันนี้บ่
ปลั๊กไฟนี่เด้
ปลั๊กไฟบ่เป็นหยัง
บ่ยันว่าฝนพระใส่
ได้ บ่ผ่าแบบเอาแขวนไว้ในนั้นมันก็บังอยู่เด้
โดย
บ่พอสิผ่าถึง
แซ่บบ่ล่ะ
เฮ
แซ่บ
กำลัง
ว่าพ่อแม่พี่น้องไอ้ฝนก็เศร้าแล้วเฮาก็สิขอโตวกลับก่อนเด้อพ่อเด้อวันนี้เด้อ
โดยโดยโดย
ไว้มื้อมาบัดหน้าเฮาลืม
โดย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 
หน้าเฮาสิซื้อมาให้อีหลีเฮาเมื่อนี่เฮาสิแวะซื้อเลย
ฮะ ขอบใจแม่บุญเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยแม่กลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
ขอบใจหลาย
โดย เป็นเด็กดีเด้อเป็นคนฮู้ผู้ดีของพ่อเฒ่าเด้อล่ะเด้อบอก
อยู่ดีมีแฮง
โดย
ง่ายใส่ฟังเด้อ
โดย
ใหญ่มาเรียนหนังสือเก่งๆจะได้เป็นคือพ่อเตียง
โดย
โดย
อ่ะกลับแล้วอีหล่ะสบายดีลูก
บาย
สบายดี
เลียหอดมือโดยสบายดี
บายลูกบายบาย
อ่ะบ๊ายบายเด้อลูก
บาย
บาย
เยี่ยมหวานๆเด้อ เอ้ย
ไม่
หืม
มาอีกแล้วแม่นวลเอ้ยมา
<laughs> มาอีกแล้วอ่ะที
แล้ว
กั้งกันจ้องพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าพี่น้อง มาทางห้องน้ำเพิ่นสะก่อนบัดนี้ เรียบร้อยโอ้ยังบ่เรียบร้อยบันได หากะโก้นี่ฝนตกก่อนเพิ่นก็เลยหยุด โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูนะ ห้องน้ำกำลังก่อฝนตก ก่อน เอามานี่พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนลิ้น น้ำไหลทางล้วนๆพี่น้อง จังใดเฮากะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งเลาะชมนำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาทางเฮือนน้องไอเดีย มามื้อนี้มีฝนตกลงมา น้ำท่วมเลย พุ่นแหละโอ้ ทางเฮือนของเพิ่นก็ได้มื้อนั้นว่าสิซื้อปุ๋ยดานมาสบุญก็ลืม คนมันสิลืมพี่น้องถ้าบ่จดใส่เจี้ยไว้นี่แม่นจื้อบ่จื้อเลย เดี๋ยวมื้อมามื้อหน้าสั่งสิซื้อมาฝากพ่อตู้เพิ่นให้ใส่เสาเฮือนเพิ่นก็สำหรับคลิปนี้สบุญก็ฝากนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้สบุญเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนเด้อที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี